สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าจะช่วยสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะเป็นสูตรเร่งผิวขาวนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ จะใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 หรือจะใช้เป็นกาแฟธรรมดาได้เลยนะคะ 3 in 1 ใครจะใช้สีแดง สีเหลือง สีเขียวได้เลยนะคะ เลือกเอาตามใจเราเลยนะคะ วันนี้ส่วนตัวจะใช้สีเขียวนะคะ เทไปเลยนะคะ ทุกคนประมาณ 1 ช้อนชานะคะ นี่ก็เกือบ 2 แล้วนะคะ ใครจะทำเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะ ใครแพ้น้ำมะนาว ใครจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศก็ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ หรือน้ำสับปะรดนะคะ ทุกคน ในส่วนของน้ำมะนาวเขาจะมีกรด AHA นะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ทุกคนลงไปเลยนะคะกะเอา 1 ช้อนชานะคะ ทุกคน ให้เรามาผสม 2 ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าในกาแฟ 3 in 1 นะคะ ก็จะมีทั้งน้ำตาลทั้งครีมเทียมนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มตัวอื่นลงไปนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือใครจะใช้เป็น baby oil หรือน้ำมันมะกอกได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ แต่เราใส่น้ำมะนาวแนะนำให้ทำตอนกลางคืนนะคะทำตอนก่อนนอนนะคะ ทุกคนเพราะว่าผิวของเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ ทำออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนสูตรนี้ได้ทั้งแปรงได้ทั้งหลังช้อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ